สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุยเรื่องระบบน้ำกับกนกโปรดักสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของข้อต่อ
คุยเรื่องระบบน้ำกับกนกโปรดัก
ข้อต่อมีอะไรบ้าง เรามาคุยกันดีกว่า พี่ว่าคะข้อต่อมีกี่ประเภทคะเนี่ย
โอ้ยเราพบกันอีกแล้วนะน้องเบน ข้อต่อก็มีหลายประเภทอย่างที่กองอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วอะค่ะ เราคุยกันถึงเรื่องท่อใช่ไหมคะ ทีเนี้ยหลายๆคนที่เคยใช้งานข้อต่ออยู่แล้ว ก็จะไม่งงไม่สงสัย แต่คนที่ยังไม่เคยผ่านเลยค่ะ อยากจะลองอยากจะทำให้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูข้อต่อนะคะ ประเภทแรกก็คือข้อต่อประเภทที่สวมท่อนะคะ โดยการใช้น้ำยาประสานท่อนะคะ หรือกาวทาท่อของเรานะคะ ทาด้านในข้อต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ทาท่อนะคะ สวมทับเข้าไป ส่วนแบบที่2ก็คือลักษณะที่เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เกลียวเนี่ยจะมี2แบบ คือเกลียวด้านนอกแบบนี้ แล้วก็เกลียวด้านใน เพื่อที่จะหมุนเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู ถัดมาก็จะเป็นในลักษณะของแคมรัดแยก แคมรัดแยกเนี่ยค่ะ เขาจะทำหน้าที่ประกบท่อนะคะ เห็นลักษณะด้านในนะคะ มีโอลิงนะคะ ซ้ายขวา แล้วแต่ว่าจะออกด้านเดียวหรือจะออกทั้งสองด้านนะคะ ต่อมาอีกแบบหนึ่งก็คือประกบนะคะ อย่างนี้ที่เราเห็นกันก็คือลักษณะของหน้าจานนะคะ โดยใช้ประเก็นยางนะคะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ประกบเข้าไปทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เมื่อ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องท่อ PVC กับท่อ PE เพราะฉะนั้นนอกจากข้อต่อ PVC นะคะ ก็ยังมีในส่วนของข้อต่อ PE ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้อต่อแบบสวมธรรมดานะคะ ของท่อ PE ที่ต้องการแรงดันน้อยๆ อย่างท่อคาดขาวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นท่อ PE คาดส้มที่เราพูดถึง เขาใช้แรงดันเยอะ เราก็จะใช้เป็นข้อต่อสวมล็อกแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของแคมรัดแยกฝั่งท่อ PE ก็มีเหมือนกันนะคะ สังเกตนะคะ
อืม
ตัวนี้ต่างกันกับตัวนี้ตรงที่ฝั่งนี้ออก2ด้าน ตัวนี้ออกด้านเดียว
อืม
PE ก็มีออก2ด้านและด้านเดียวเหมือนกัน PVC ก็มีออกทั้ง2ด้านและด้านเดียวเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยพอเห็นข้อต่อปุ๊บก็จะงงว่าเอ๊ะต่อยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเริ่มต้นต่อข้อต่อตัวนี้ค่ะเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ววิธีการต่อมันซับซ้อนหรือว่ายากง่ายยังไง
ใช่ใช่ อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค น้องเบน ทีเนี้ยข้อต่อมาวางตรงหน้าเราเต็มไปหมดเลย เราแนะนำข้อต่อก่อนแล้วกัน อย่างข้อต่อที่เราเห็นอยู่นะคะ ที่เมื่อกี้เราบอกก็จะมีประเภทที่เป็นเกลียวนอกกับเกลียวในถูกไหม
ใช่ค่ะ
อย่างตัวแรกก็จะเป็นข้อต่อเกลียวใน2ตัวนะคะ
อืม
แบบนี้ แล้วก็ที่เห็นมีเกลียวนอก2ด้านแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า
อืม
nipple nipple เนี่ยค่ะ
อื ม
เขาเป็นเกลียวนอก2ด้าน เขาก็สามารถต่อกับเกลียวในแบบนี้นะคะ น้องเบนลองหมุนดู
อืม
นั่นแหละค่ะ หมุนเข้าไปปกตินะคะ
เข้าไป
จะต้องพันเกลียวก่อนนะคะ อันนี้เราสาธิตให้ดูว่า ลักษณะการหมุนเข้าไปจะเป็นแบบนี้ นิยมใช้กับงานที่เป็นงานที่จะต้องถอดออกมา ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะคะสามารถหมุนเกลียวได้
อืม
ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราจะ ต่อข้อต่อประเภทแบบที่เป็นเกลียวเนี่ยนะคะ ปัจจัยหลักสำคัญเลยหรือหัวใจหลักสำคัญเลยของการหมุนข้อต่อชนิดเกลียวแบบนี้ค่ะก็คือเทปพันเกลียวนะคะทีนี้เทปพันเกลียวนะคะในท้องตลาดอ่ะจะมีอยู่ไม่กี่ประเภทที่เราเห็นกันบางทีเวลาเราซื้อเทปพันเกลียวอ่ะเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่าเราควรจะเลือกเทปพันเกลียวยังไงแต่ที่จริงแล้วอะค่ะถ้าเราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ค่ะอย่างตัวบนเนี่ยค่ะขนาด12มิลนะคะเหมาะกับข้อต่อที่เป็นเกลียวขนาดเล็กแบบนี้นะคะถัดมาตัวนี้เป็นขนาด16มิลนะคะก็จะเหมาะกับข้อต่อที่เป็นเกลียวขนาดไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้หรือแบบนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะตัวนี้นะคะ19มิลก็จะเหมาะกับตัวข้อต่อที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่เพราะว่าเวลาที่เราพันนะคะเราจะได้ไม่เสียเวลาเกลียวก็จะเท่ากันนะคะ
ใช่ อื ม
ทีนี้เคล็ดลับในการพันเกลียวเราจะมีเคล็ดลับในการพันเกลียวด้วยวิธีการพันเกลียวอะค่ะถ้าพันถูกน้ำก็ไม่รั่วถ้าพันผิดน้ำก็รั่วมีโอกาสที่จะทำให้น้ำรั่วได้นะคะแล้ววิธีพันยังไงหลายๆคนถามบอกว่าเอ๊ะแล้วควรพันกันกี่รอบดี 10รอบ15รอบเงี้ยจริงๆแล้วอะค่ะก็จะอยู่ที่คุณภาพของเทปด้วยนะคะคุณภาพของเทปคือความหนาและก็ความเหนียวของเทปนั่นเองถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อเทปที่มีคุณภาพดีมาเราพันไม่กี่รอบเราก็สามารถทำให้ข้อต่อทั้งสองเนี่ยค่ะประสานกันอยู่แล้วก็แน่นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเทปพันเกลียวที่เป็นทั่วๆไปซึ่งคุณภาพอาจจะไม่ได้สูงมากนะคะน้องเบนเทปเขาก็จะมีความบางพอบางปุ๊บเราก็อาจจะต้องพันรอบเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถ
ใช่ อืม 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 อืม
fix หรือกำหนดได้ว่าเราจะต้องพันเกลียวทั้งหมดกี่รอบขึ้นอยู่กับคุณภาพของเทปแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเคล็ดลับในการพันเนี่ยพันยังไงเริ่มต้นจากการแกะเทปพันเกลียวก่อนน้องเบนอยากพันตัวไหน
ตรงนี้เลยพี่ใหญ่สุดละ
ตัวนี้ตัวใหญ่
น่าจะพันง่าย
วิธีการนะคะเวลาที่เราแกะมาเนี่ย เราจะเห็นว่า ลักษณะเทปเป็นแบบนี้ถ้าเราถนัดซ้ายให้ถือข้อต่อไว้มือขวาแต่ถ้าเราถนัดขวาให้ถือข้อต่อไว้ที่มือซ้ายนะคะหันเกลียวเข้ามาด้านที่มือเราถนัดนะคะ
ไม่ใช่
แล้วก็ เราจับเทปพันเกลียวในลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งนะคะกด ตรงนี้ตรงเทปนะคะ
ค่ะ
แบบนี้ให้ลงไปที่เกลียวนะคะ แล้วก็หมุนเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ ดึงตึงๆแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องตึงมากนะแล้วก็ปล่อยมือเอามือมากดเทปพันเกลียวอีกรอบหนึ่ง แล้วหมุนไปแบบนี้นะคะ
อืม
เห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้คือลักษณะของการหมุนทีนี้หมุนนานแค่ไหนขนาดแค่ไหนถึงจะพอ
ใช่
เวลาที่เราหมุนเนี่ยค่ะเราจะมีลักษณะของการดึงให้ตึงๆนิดนึงนะคะ
อืม
พอเราหมุนไปเรื่อยๆเราจะสังเกตได้ว่า ความเป็นเกลียวด้านบนเนี่ยมันเริ่มบางลงจางลงไปเรื่อยๆทีนี้น้องเบนสังเกตไหมว่าเกลียวหายไปละ
เริ่ม อืม ใช่ใช่เกลียวมันจางลงไปเยอะเลย
พอเราสังเกตได้ว่าตัวเกลียวเนี่ยค่ะมันจางลงละเราก็
อ๋อ
ดึง ทีนี้มันอาจจะมี เศษตรงนี้นะคะเราก็แค่เอามือลูบ แล้วก็นำเกลียวอีกด้านหนึ่งมาหมุน วิธีการหมุนแบบนี้ค่ะเวลาที่เราหมุนอุปกรณ์เข้าไปอะค่ะมันจะทำให้เกิดโอกาสเกลียวหวานน้อยลงนะคะเพราะว่า เราหมุนเทปพันเกลียวไปในทิศทางเดียวกันกับเกลียวนะคะที่เหลือเราก็แค่หมุนอุปกรณ์ด้วยมือ
อืม
ให้ตึงมือแค่นี้นะคะเสร็จแล้ว
แล้วถ้าถนัดอีกข้างมันต้องหมุนไปทางไหนพี่ต้องหมุนเหมือนกันไหมคะหมุนเข้าหาตัวเหมือนกันหรือเปล่าคะพี่
คือถ้าเราถนัดขวานะคะให้เราถือข้อต่อที่มือซ้ายแต่ถ้าเราถนัดซ้ายให้ถือข้อต่อที่มือขวาก็คือสลับกันกับที่พี่ทำเมื่อกี้
ถนัดซ้าย ต่อที่มือขวา อืมอืม
ถ้าอย่างเกลียวทองเหลืองตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องเบนรู้ไหมว่าทำไมถึงมีเกลียวทองเหลือง
อืมนั่นน่ะสิคะราคาก็ดูน่าจะแพงกว่าด้วยมันจำเป็นไหมคะพี่เกลียวทองเหลืองเนี่ย
แพงกว่าแต่แข็งแรงกว่านะคะเพราะว่าเกลียวทองเหลืองเนี่ยค่ะเวลาที่เราใช้งานโอกาสที่เกลียวจะล้มหรือเกลียวจะหวานมีน้อยมากแล้วก็เหมาะกับงานประปาที่เป็นน้ำดื่มมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะวิธีการพันเห็นไหมคะเนี่ยเราพันให้ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งง่ายไหม
อ๋อ อ๋อ ง่ายพี่
เกลียวหายไปละดึง
อ๋อ
ถ้ามันมีจริงๆถ้ามันมีเศษตรงนี้นะคะเราเอามือตบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอามือลูบตรงนี้นะคะ
เสร็จใช่ไหมคะ อ๋อเก็บเก็บชิ้นส่วน
นิ้วมือของเราเก็บรายละเอียดแล้วก็หมุนในส่วนที่เป็นข้อต่อเกลียวอีกด้านหนึ่งนะคะจับให้เสมอค่อยๆหมุนเข้านะคะ
อืมแน่นมากเลย
เนี่ยค่ะ
โห
เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของข้อต่อนะคะที่เป็นในลักษณะของการสวมเข้าไปโดยการใช้น้ำยาประสานท่อหรือกาวทาท่อ PVC นะคะทาเรามีข้อต่อนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเศษท่อนะคะที่เราตัดมาเพื่อที่จะสาธิตวิธีการต่อข้อต่อนะคะแล้วก็แน่นอนกาวทาท่อทีนี้ข้อต่อค่ะที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าที่เห็นตัวนี้ ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะข้อต่อแบบนี้คืออะไรและข้อต่อแบบนี้คืออะไรตัวนี้เป็นข้อต่อบางเหมาะสำหรับงานที่รองรับแรงดันน้อยๆนะคะตัวนี้ที่เราพูดถึงใน EP ที่ต่อปั๊มอะค่ะทำไมเขาถึงไปต่อกับตัวท่อที่เป็นท่อหนาได้เพราะว่าทางดูดของปั๊มนะคะไม่ได้ใช้แรงดันเท่ากับทางออกของปั๊มเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ในส่วนของทางดูดปั๊มนะคะ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ข้อต่อหนานะคะซึ่งใช้กับ ระบบประปา
อื
อันนี้จะเป็นข้องอ
ม
45 นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตวิธีการต่อโดยการทากาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาววิธีการเราเริ่มต้นจากที่เราจะทาท่อหรือข้อต่อก่อนก็ได้แต่ถ้าเพื่อความแน่นอนปกติโดยทั่วไปก็ใช้วิธีการทาที่ข้อต่อก่อนนะคะ จุ่มกาวค่ะเพียงเล็กน้อย เพื่อให้ได้อรรถรสกรุณาสูดดม
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ดีค่ะอันนี้ตัวอย่างไม่ดีนะคะ
<laughs> เหม็นจริงๆค่ะอย่าไปดมนะคะน้องๆที่ดูอยู่ พอประมาณนะคะแล้วก็ทาเข้าไปวนนิดนึงค่ะ วนให้ทั่วเลยนะคะให้สังเกตนะคะตรงกลางก็จะมีแกนกลางเราไม่ต้องทาเข้าไปถึงขนาดนั้นนะคะทาให้พอดีท่อที่เราจะดันเข้าไปหลังจากที่เราทาแล้วทิ้งไว้นะคะแป๊บหนึ่งแล้วเราก็หันมาทาท่อ ค่ะลักษณะนี้เลยนะคะแล้วก็ทาพอดีที่เราจะดันเข้าไปในตัวข้อต่อ จากนั้นนะคะนำท่อกดลงไปในข้อต่อนะคะเนี่ยค่ะให้สุดแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เรา ทากาวแบบนี้ค่ะเราควรทิ้งไว้อย่างน้อยขั้นต่ำก็คือ1ชั่วโมงหรือถ้าให้ดีก็คืออย่างน้อยคือ1วันนะคะเพื่อให้กาวเซ็ตตัวนะคะจะได้ไม่รั่วหรือซึมง่ายๆนะคะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะหลังจากที่เราต่อก่อนที่เราจะลองระบบน้ำค่ะ
อืม อื ม